สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับรายวิชาดนตรีกับคุณครูอัชราชูบรรจง หรือว่าคุณครูหลิวนะคะ วันนี้รายวิชาดนตรีของเรานะคะ คุณครูหลิวก็จะมาพูดถึงในเรื่องของคุณลักษณะของเสียงดนตรีนะคะ คุณลักษณะของเสียงดนตรีนะคะ แบ่งออกเป็น เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงดัง เสียงเบา เสียงสั้น แล้วก็เสียงยาวนะคะนักเรียน อันนี้คือคุณลักษณะของเสียงดนตรีนะคะ ค่ะ ลักษณะของเสียงวันนี้นะคะ ที่คุณครูหลิวจะพูดถึงนั่นก็คือลักษณะของเสียงสูง เสียงต่ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องดนตรีบางชนิดนะคะ ก็จะให้เสียงที่ สูงนะคะ ก็จะมี สะด้วง ปีนอก ไวโอลิน อย่างนี้นะคะ ส่วนเครื่องดนตรีบางชนิดนะคะ ก็จะให้เสียงที่ต่ำ เช่น ซออู้ ดับเบิลเบส นะคะ อันนี้ก็จะคือเครื่องดนตรีที่ให้เสียงต่ำนั่นเอง เรามาดูกันว่าเสียงสูง เสียงต่ำนั้นจำแนกด้วยอะไรนะคะนักเรียน เสียงสูงนะคะ เป็นเสียงที่มีคลื่นความถี่มากนะคะ การเกิดคลื่นความถี่ที่มากนั้นก็จะทำให้เสียงที่เราได้ยินนั้นมันสูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนเสียงต่ำนั้นนะคะ เป็นเสียงที่มีความถี่ที่น้อยนะคะ ดังนั้นเมื่อเกิดความถี่น้อยนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนนั้นได้ยินเสียงที่ต่ำนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูหลิวก็จะมีลักษณะของเสียงต่างๆมาให้นักเรียนลองฟังนะคะ ซึ่งคุณครูหลิวจะมีสัตว์ต่างๆนะคะ หรือแล้วก็เสียงต่างๆมาให้นักเรียนลองฟังดู และให้นักเรียนลองทายดูนะคะ ว่าเสียงที่นักเรียนนั้นได้ยินคือเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ เสียงแรกคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือเสียงแรกนะคะ นักเรียนลองทายซิว่าเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียน ค่ะ นี่ลองทายดูนะคะว่าเสียงลักษณะของเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นะคะเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ เราไปดูเสียงถัดไปกันเลยนะคะนักเรียน อ่า นักเรียนเห็นรูปร่างของเขาแล้วนักเรียนน่าจะทายถูกนะคะว่าคือเสียงของอะไรแต่วันนี้เราจะทายว่าเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ ได้ยินกันไปแล้วนะคะลองทายดูว่าเป็นลักษณะของเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ ค่ะเสียงต่อไปนะคะ มาดูกันเลยว่าคือเสียงของอะไรนะคะ ค่ะเสียงที่นักเรียนได้ยินนะคะลองทายดูว่าเป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ เราไปดูลักษณะเสียงถัดไปกันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนพอจะเดาออกหรือเปล่าเอ่ยว่าคือลักษณะเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำคะ ลองทายดูนะคะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปฟังลักษณะเสียงถัดไปกันเลยนะคะเสียงลักษณะถัดไปนะคะเป็นการเดาะบอลนะคะนักเรียนลองฟังดูว่าเป็นลักษณะเสียงสูงหรือเสียงต่ำค่ะ ค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนฟังแล้วนะคะลองวิเคราะห์ดูว่าเป็นลักษณะเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ ค่ะนักเรียนเราไปดูเสียงถัดไปกันเลยนะคะ อ่า ค่ะเป็นเสียงของช้างนะคะนักเรียนลองทายดูว่าเป็นลักษณะเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ ค่ะเสียงถัดไปนะคะเราไปดูกันเลยว่าเป็นเสียงอะไรนะคะนักเรียน ค่ะ เป็นเสียงของนกหวีดนะคะ เรียนลองทายดูลักษณะของเสียงนะคะ ว่าเป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ ค่ะ เรียนไปดูเสียงถัดไปกันนะคะ เป็นเสียงของกระดิ่งนะคะ เรียนลองทายดูนะคะว่าลักษณะเสียงกระดิ่งนั้นเป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ ค่ะสำหรับเสียงถัดไปนะคะเป็นเสียงของแตรรถนะคะ ให้เรียนลองฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะว่าเป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำค่ะ เรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าเป็นลักษณะเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะทายถูกหรือเปล่าเอ่ยว่าลักษณะเสียงที่นักเรียนได้ยินไปนะคะเป็นลักษณะเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าเสียงที่คุณครูให้นักเรียนลองทายไปนักเรียนทายถูกไปกี่เสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเฉลยกันดีกว่าค่ะ เสียงแรกนะคะคือเสียงของวัวนะคะ มีลักษณะเสียงที่ต่ำนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปเป็นเสียงของนกนะคะนกตัวเล็กๆที่ร้องอยู่นะคะเป็นลักษณะเสียงสูงนั่นเองนะคะ อ่าส่วนเสียงของสุนัขหอนที่นักเรียนได้ยินนะคะเป็นเสียงต่ำ นะคะ ต่อไปเสียงม้า นะคะที่นักเรียนได้ยินคือเสียงสูงนั่นเองนะคะ ส่วนเสียงกบ นะคะที่นักเรียนได้ยินนะคะเป็นเสียงต่ำ อ่า นักเรียนทายถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ต่อไปนะคะไปดูกันว่าเสียง การเดาะลูกฟุตบอลนะคะเป็นเสียงอะไร คำตอบก็คือเสียงต่ำค่ะ ต่อไปนะคะเสียงช้างร้อง คือเสียงสูงนั่นเองทายถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปนกหวีดค่ะนักเรียน เสียงอะไรคะ เสียงสูงถูกต้องค่ะ ต่อไปกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเป็นเสียงสูงนะคะ ต่อไปเสียงแตรรถก็เป็นเสียงสูงเช่นกันนะคะ หลายคนทายถูก หลายคนยัง ทายถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาดนตรีของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ นักเรียน คุณครูอยากจะฝากนะคะ นักเรียนสำหรับชั้นป สอง นะคะ คุณครูมีใบงานให้แล้วนะคะ ให้เรียนลองดูในใบงานนะคะ แล้วก็จำแนก เสียง ในใบงานว่าเสียงในใบงานที่กำหนดให้นะคะ เป็นเสียงสูงหรือว่าเสียงต่ำนะคะ เรียนลองทำดูแล้วก็แยกออกมานะคะ จำแนกออกมาว่าเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ำ นะคะ ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำชั้นจะได้ส่งมาให้คุณครูหลิวดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหลิวต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ